เดี๋ยววันนี้เรามาผัดฉ่าหอยเชลล์กินกันค่ะ เรามาแกะเนื้อหอยเชลล์ออกก่อนนะคะ นี่ไปซื้อมาจากตลาด จริงแล้วก็มาแกะหอยเชลล์กันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไว้ผัดฉ่ากัน นี่ค่ะ เราก็มาต้มตะไคร้กับใบมะกรูดเพื่อลวกดับคาวหอยเชลล์กันหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ดับคาวนิดนึง เรามาตำเครื่องผัดฉ่ากันค่ะ เราใส่พริกไทยแห้งลงไปหน่อยค่ะ เวลาผัดจะได้หอมๆ กระเทียม พริกแดงจินดา เราก็มาลงมือผัดฉ่าหอยเชลล์กันจ้า แล้วก็มาใส่พริก เทียมพริกไทยแห้ง หอมฉุย แล้วก็ใส่หอยเชลล์ลงไปค่ะ แล้วก็มาปรุงรสค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงชูรส ใส่น้ำล้างครกลงไปเลยค่ะ ลองมาชิมดูค่ะ วาย แซ่บ แซ่บแล้ว ก็ใส่กระชายลงไปค่ะ พริกไทยอ่อน พริกสีเขียวสีแดง ใบมะกรูด โอ้ยฉุน สีสันน่ากินมาก ใบโหระพาลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะคะ ผัดฉ่าหอยเชลล์ อย่างแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ
มาพบป้านิดกับลูกชายทางช่อง ม๊า พา Eats นะคะ วันนี้ป้านิดชวนมากินข้าวค่ะ วันนี้มี
วันนี้มีเมนูหอยเชลล์ผัดฉ่า
อ่า
อืมซื้อมาจากตลาด
ผัดฉ่าหอยเชลล์หอยเชลล์ผัดฉ่า
ซื้อมาจากตลาดเป็นตลับมาเลยนะ
อืม
ตลับหอยเชลล์แล้วก็มาแกะเองมา ทำความสะอาดเองเนาะ
ผัดเพิ่งเสร็จมาป้านิดยังจามจมูกแสบอยู่เลยเนี่ย
อืม คือเนื้อเนื้อมันดูน่ากินมากนะเนื้อมัน
ใช่
มันมันออกหนึบหนึบเนาะจับแล้วมันดูหนึบหนึบเนาะน่ากินแล้วก็เอามาผัดฉ่าคิดว่ามันน่าจะเข้ากันแล้วก็อร่อย
ใช่ใช่ อืมอืมเอาผัดฉ่า
เนาะ ก็อาจจะให้คุณผู้ชมมา มามากินด้วยกันครับเนาะก็ก่อนรับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ม๊า พา Eats ด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้
จะได้ใช่เป็นกำลังใจให้เราสองคนจะได้ดูคลิปดูอ่าคลิปดีๆใหม่ๆก่อนใครเนาะ
ค่ะให้แม่ลูก ค่ะค่ะ
ก็มาทานด้วยกันเลย
มาทานด้วยกันค่ะมา
นะ อืมน่ากินมากดูเนื้อมัน
แซ่บมาก จามยังไม่ไม่เลิกลาเลยเนี่ยยังแสบจมูกอยู่
เนื้อมัน นี่ นี่เนื้อมันไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปนะซื้อมาแกะเอง
แกะ ซื้อมาแกะแล้วก็ล้าง
เดี๋ยวลองกินก่อน เหมือนจะเคยกินแต่ไม่รู้ว่าเคยกินหรือเปล่า
อืม
เนี่ยอาจจะเป็นครั้งแรก
ไม่ไม่เคยกิน
อืม
ไง
เนื้อมันหนึบหนึบ
อืม
อืมเนื้อมันหนึบหนึบ
ลองดิ
อืม อืม
กินข้าว
อืม เข้ากับผัดฉ่านะ
อืมอืมอืมอร่อยอ่ะ
นะเนื้อมันหนึบหนึบ อืม
จะจามอีกแล้วเนี่ยยังจามไม่เลิกเลยอ่ะ
ผัดมาเครื่องเครื่องมันค่อนข้าง อะไรนะ
ฉุนมาก
อ่าฉุนเนาะ
แซ่บมาก
เครื่องมันค่อนข้างแบบ
เครื่องก็มีเพื่อกระชาย
อืม กินกินแบบพริกไทย
พริกแดงพริกเขียว
อืม
อะไรนะเม็ด
เขาเรียกอะไรเพิ่มความเผ็ดร้อนมันก็จะกลิ่นมันก็จะค่อนข้างฉุนนิดนึง
พริกเม็ดพริกอืม ก็เม็ดพริกไทยพริกไทยสดพริกไทยแห้งก็ตำลงไป
อือหือ อืม
อร่อยนะกินอันเนี้ย
อืม อืมแต่เม็ดมันเริ่มใกล้แก่แล้วเนาะ
อืม
ถ้าอ่อนมันจะนุ่มๆจะกินได้เหมือนกันหมด
อืม
แก่ก็จะฉุนกว่า
อืม
เนาะ
แต่หอมนะ
หอมหอม อืม กินกับผักชีอร่อย
อืม
อืมอร่อย เพิ่งน่าจะเพิ่งเคยกินมั้งเนี่ยหอยเชลล์ไม่แน่ใจ
อืม ใบมะกรูดแม่ก็กินแม่ชอบกิน
อืม
เหมือนอะไรนะ เหมือนไอ้ไอ้ลูกลูกลูกลอกอะ
อืม
เหมือนอะไรลูกลอกอะที่เขามาต้มจืดอะไรเงี้ย
ถ้าเอาข้างๆออกนะคือเหมือนลูกรอกเลยอะ
อื้อหือ กินพริกไทยไปอัน
เหมือนมากเลย ตัด ตัดข้างๆมันออกนะคือลูกรอกเลยแหละ อืม ซื้อมาเยอะนะพอ
หนึบหนึบเนาะ
พอไปแกะแล้วไปผัดมันก็ตัวมันหด
อืม
อืม หอมผัดฉ่าแล้วเข้ากัน
อ่าน้ำตาเล็ด <laughs>
อืม อืม
ร้อนเครื่องสมุนไพรด้วย
ใช่
ตำพริกไทยแห้งลงไปด้วยอีก
เราจะพริก เขาเรียกหั่นหั่นหั่นเฉียงไอ้นั่นอีกนะอืมกินเข้าไปเผ็ดร้อน
อืม แดงเขียวอืม
อืม
ร้อนคอวูบเลยนะ
ผัดฉ่าต้องอย่างเงี้ย
อร่อย
เผ็ดร้อน
อร่อย
อืม
ไอ้นี่หอยเชลล์หนึบเลยนะ
อืม
ปนิดก่อนผัดปนิดก็มาลวกน้ำร้อน ลวก น้ำร้อนต้มอะไรนะตะไคร้กับใบมะกรูดดับกลิ่นคาวสักนิดนึง
ใช่ใช่
ไม่มีคาวเลยค่ะเนี่ยทำทำทำนี้ไม่มีคาวเลย อืมมันหนึบหนึบ
หนึบนะ
อืม
กินอย่างเงี้ยหนูชอบหนึบ แต่มันไม่ถึงกับเหนียวนะออกหนึบไปเฉย
ไม่เหนียว
อืม
อร่อย
อืม อืม กินกับผักชีเข้ากันนะ อืม หอม อืม อร่อยอร่อย โอ้ซื้อมา โลกว่าเนาะ เดี๋ยวนี้
ซื้อมาอืมซื้อมาโลครึ่ง
ผัดมาเล็ก
ตอนแกะตอนยังไม่ลวกก็เยอะอยู่เนาะ <laughs> ตอนลวกน้ำร้อนก็จะหดไปหน่อย
เยอะเยอะ ตอนนั้นคิดอืมเยอะไปปะเนาะซื้อมาอืม <laughs> กำลังพอดี อือหือ
นี่อยู่ตรงนี้เต็มเลย
เผ็ดร้อน
แบบ มันร้อนอ่ะมันร้อนแบบ ร้อนละอุ <laughs> ร้อน ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
ผัดฉ่านะตำ
ร้อนปากร้อนคอเลย
ตำเครื่องอ่ะตำพริกไทยแห้งลงไปด้วยมันจะ มันจะเผ็ดร้อนเลยอะ
อืม
อร่อย อืม กินกับผักชีฝรั่งมาก น่าจะได้อยู่นะ
อืม
อร่อยอร่อย กระชายก็อร่อย
อืม ใช่อร่อยมันหอม
อืม
ใบมะกรูดนะ
เคี้ยวใบมะกรูดไม่ขาด อืม
ใบมะกรูดมันมันแก่ไง
ใช่ใช่ใบมันใหญ่เคี้ยวไม่ขาด
กระชายที่หอมมาก
ชายนี้เคี้ยวแล้วมันนะ
อืม
อืม อือหือ แกะเม็ดพริกไทยก่อน
วันนี้เผ็ดร้อนนะ ตัวช่วย
เม็ดพริกไทยก่อนกินง่ายๆนี่ อืม
กินแม่แม่กินเข้าไปกดจะเคี้ยวแตกทีละเม็ดอ่ะ <laughs> ยังยังเผ็ดอ่ะ
เกลือ
อืม
เผ็ดร้อน อือหือ อื้อหือ อร่อยอ่ะ
แม่เขี่ยพริกออกเป็นกองเลย
มันหนึบอ่ะมันหนึบอ่ะชอบ
อร่อยจริงๆหนึบ
นานๆจะเห็นมาขายนะหอยเชลล์ไม่ค่อย อาจจะไปต้อง <coughs> ถ้าเห็นประจำต้องแปลกจะเป็นตลาดใหญ่ มากๆครับ อืมโอ้ยเยอะอยู่นะ
เยอะ
เยอะอยู่นะ อือหือ อร่อยมากคุณผู้ชม อืม แล้วใครอยากกินอ่ะไปซื้อสำเร็จมีขายนะ
อืมเคี่ยวแกะแล้วก็มี แกะแบบ
เหมือนลูกลอกเลยอะ
ใช่เหมือนลูกลอกเขาจะไม่เอาข้างๆอย่างนี้ไว้
รังไข่อะไรเอาออก
เขาจะไม่เอา
อืมจะเป็นขาวๆกลมๆอย่างเดียว
ไม่แต่อย่างนี้
อืมเผ็ดร้อน แค่เผ็ด
โอ้โหอย่าบอกใครเลย ร้อนแบบระอุอ่ะ
เพราะว่าผัดผัดพริกให้เข้าไปด้วยพริกพริกพริกไทยแห้งใช่ไหม
อืม
ตำเข้าไปเผ็ดร้อนเลย
อืม
อืม
ใช่ไหม
ขโมยอืม อืม อร่อยอร่อย อืมตัว ตอนออกมาตัวใหญ่มากเลยนะ ฝามันหูเนาะมันเริ่มเลยนะ
อืม
ตัวมันก็ใหญ่นะ ไปลวกปุ๊บ แต่ลวกไม่ต้องลวกนานนะถ้าจะต้มนะแป๊บเดียวพอ
แป๊บเดียว
เอากลิ่น คาวของของอาหารทะเลนะมันก็จะมีอ่ะ
อืม
ก็เอาออกนิดนึง
แต่ลวกไม่มีกลิ่นเลยเนี่ยไม่มีเลย ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปแล้วก็ต้ม
ใช่ อืม เนื้อขาวมาก อืม
<laughs>
อืม อร่อย
ช่วยแม่แก้เผ็ดได้นะ
แต่เนื้อข้างในมันหวานไง
อืมใช่มันฉ่ำ
ไม่ฉ่ำน้ำ เมื่อก่อนหนูก็ไม่กินนะกระชาย
อืม
ตอนหลังกิน เอาเออเพลินอร่อยอะ
ยังดีอ่ะมีประโยชน์กินไปเถอะ
ไก่ผัดตะไคร้อย่าง
อืม
กินหมด อืม
<laughs> จะพ่นไฟ
เป็นเมนูที่แซ่บอีกแล้วนะวันนี้
วันนี้ป้านิด กับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ม๊า พา Eats ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวค่ะ
สวัสดีคร
ป้านิดแรปัไปแล้วเผ็ดแล้วแรป <laughs> มันหนึบดีนะลูกเนาะ
บ บ๊ายบาย อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ
กินเพลิน
แม่แม่เห็นแม่เห็นที่เขาขายมันจะมีแต่ตัวเนี้ยเนี่ย
ๆขาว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 
ตัวเนี้ยอืมอันนี้มันเหมือนรังไข่อันนี้รังไข่
เขาตัดเขาใช่ใช่ตัดข้างๆออกหมด
อืม หนึบ